การตลาดง่ายๆวันนี้ที่ขวัญแนะนำให้มาใช้ในกิจการนวดกันค่ะเพื่อนๆ เขาเรียกว่าการตลาดแบบ สี่ พี หลักการทำการตลาดแบบ สี่ พี จริงๆหลักการนี้ค่ะ นักการตลาดเอาไปใช้กับในทุกๆกิจการเลยค่ะ แล้วเรามาประยุกต์ใช้ในร้านนวดได้ยังไง มาฟังกันค่ะเพื่อนๆ P ตัวที่หนึ่งค่ะ ขวัญเอามาไว้ในอันดับหนึ่งของกิจการร้านนวด เพราะว่าขวัญมองว่า P ตัวนี้เป็นตัวสำคัญอันดับหนึ่งคือ place ค่ะ สถานที่ สถานที่ค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่เรารู้แล้ว หลังจากที่เราวิเคราะห์แล้วว่าลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของเราคือใคร ถ้าใครไม่ยังไม่รู้ไปดูในคลิปย้อนหลังได้นะคะ คลิปของขวัญขวัญทำไว้แล้วเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพื่อนๆคะ หลังจากที่เราวิเคราะห์แล้วล่ะ ว่าลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของเราคือใคร และเราก็ได้ชื่อที่เหมาะสมกับลูกค้ากลุ่มเป้าหมายแล้ว คราวนี้ค่ะ การตลาด สี่ พี เข้ามาแล้วค่ะเพื่อนๆ P ตัวที่หนึ่งสถานที่ เมื่อเรารู้ว่าลูกค้าของเราคือใคร สถานที่ก็ไม่ยากไหม เราก็ต้องหาสถานที่ที่เหมาะสมกับ ทำให้ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของเราเข้าถึงได้ง่าย เหมาะสมกับกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหลายๆคนเนี่ยเป็นคนไทยที่มาจากต่างมาจากเมืองไทยแล้วมาอยู่ต่างประเทศใช่ไหมคะ หลายๆคนก็ไม่ได้อยู่ในเมืองจ๋า หลายคนอยู่ต่างจังหวัด น้องขวัญลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของพี่ก็คือว่าคนแถวแถวหมู่บ้าน คนแถวแถวย่านย่านที่พี่อยู่นี่แหละ หมู่บ้านที่พี่อยู่นี่แหละ เป็นหมู่บ้านเล็กๆ สถานที่ก็ตอบโจทย์แล้วว่าบางทีทำร้านนวดที่บ้านก็ได้ เอามาสักห้องนึงแบ่งมาสักห้องนึงทำเป็นร้านนวดที่บ้านก็ได้ค่ะตรงนั้น หรือ น้องขวัญเนี่ยพี่อะนะ เอ่อ กลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของพี่เนี่ยก็คือว่าพี่ต้องการจะนวด เอ่อ ออฟฟิศซินโดรม พี่ถนัดนวดแก้อาการ พี่ต้องการนวดลูกค้ากลุ่มทำงาน เราก็รู้แล้วว่าเราจะต้องไปหาทำเล ไปหา location ไปหาสถานที่ที่ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ลูกค้ากลุ่มคนทำงานเข้ามาที่ร้านเราได้สะดวกอะไรอย่างเนี้ยค่ะ P ตัวที่สองค่ะเพื่อนๆ เขาเรียกว่า products แต่ว่า product ของเราคืออะไร ของเราอาจจะไม่ใช่เป็นสินค้าเป็นตัวตัว ถ้ามีก็แค่เสริม แต่ product หลักๆของเราก็คืออะไรคะ เจ้าตัวบริการ P ตัวเนี้ยค่ะ ก็คือว่าหมายถึงเมนูการให้บริการของเรา กลับมาที่เหมือนเดิม ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของเราคือใคร ถ้าลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของเราคือคนทำงานออฟฟิศใช่ไหมคะ สถานที่ของเราก็คือย่านผู้คนพลุกพล่าน เราก็อาจจะ ย่านผู้คนเอ่อเดินทางพลุกพล่าน เราก็อาจจะทำเมนูหรือ product ของเราเป็นแบบไงคะ นวด สิบห้า นาทีคอบ่าไหล่ ยี่สิบ นาทีคอบ่าไหล่ครึ่งชั่วโมง ตรงนี้ค่ะก็จะตอบโจทย์สถานที่แล้วก็กลุ่มลูกค้าที่เรามี แต่ถ้าหากว่าของเราเป็นร้านนวดเป็นสไตล์ wellness ที่แบบว่าลูกค้าต้องขับรถไปหาเราไกลๆ ต้องขับรถมาหาเราเฉพาะเจาะจงเพื่อได้ทั้งผ่อนคลายได้ทั้งชาร์จ energy เราก็ไม่ควรจะทำ product ของเราไม่ควรจะทำเมนูของเราแค่ สิบห้า นาที ยี่สิบ นาที เพราะ ไม่ตอบโจทย์ลูกค้า เมนูของเราควรจะเป็น หนึ่ง ชั่วโมง ชั่วโมงครึ่ง สอง ชั่วโมง สาม ชั่วโมง อะไรแบบนี้ไปเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นค่ะ นี่คือ P ตัวที่สอง คือการเลือกสินค้าและบริการให้ตอบโจทย์กับลูกค้ากับสถานที่ให้เหมาะสม P ตัวที่สามค่ะเพื่อนๆ P ตัวที่สามก็คือ price ราคา ราคาเนี่ยค่ะเพื่อนๆ แนะนำกันเลยว่าหลายคนหลายคน ลืมคำนวณราคา ลืมคำนวณราคาที่มันแฝงอยู่ด้วยในธุรกิจนวด หลายคนบอกว่าดูเหมือนกับลงทุนไม่เยอะ แน่นอนค่ะ ถ้าเทียบกับธุรกิจตัวอื่นๆหลายตัว บางทีธุรกิจนวดก็ลงทุนไม่เยอะ แต่ด้วยความที่ลงทุนไม่เยอะ แล้วก็เราหลายๆคน คนไทยหลายๆคนที่ไม่ได้มีความเข้าใจเรื่องการตลาดจริงๆ จึงตั้งราคาร้านนวดไทยในราคาที่ถูก ซึ่งอันเนี้ยค่ะเป็นอะไรที่ย้ำแล้วย้ำอีกว่าคุณอย่าตั้งถูกเพราะอะไร ในการตั้งราคาค่ะเพื่อนๆ มันมีทั้งราคา มันมีทั้งค่าใช้จ่ายแอบแฝงที่เรามองไม่เห็น ยกตัวอย่างเช่นที่หลายๆคนลืม ค่าแรงตัวเอง ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าภาษี ค่าโน่นนี่นั่น รายปีรายเดือนรายวัน เหมือนบางร้านเนี่ยมีข้าวให้ลูกค้าให้ลูกน้องด้วย ก็ต้องบวกไปด้วยค่ะเพื่อนๆ ตรงเนี้ยค่ะ ค่าใช้จ่ายพวกเนี้ยทั้งที่ มองเห็นมองไม่เห็นค่ะ นักบัญชีค่ะ ถ้าเราทำบัญชีเองก็เวลาของเราที่เราทำบัญชีล่ะเพื่อนๆ ค่าใช้จ่ายตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ เราต้องมาคำนวณ พอคำนวณเสร็จแล้วปั๊บอะค่ะเพื่อนๆ มันถึงจะได้เป็นราคาบริการว่าเนี่ยร้านเราควรให้บริการราคาเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะเห็นว่าทำไมร้านนวดไทยราคาค่าบริการถูกกว่าร้านนวดอื่น ก็เพราะร้านนวดที่อื่นนะคะเขาคำนวณหมดทุกสิ่งทุกอย่างเพราะเขาทำแล้วเขาไม่เข้าตัว แต่ร้านนวดไทยหลายๆร้านทำแล้วเข้าตัวแล้วปัญหาของเราคืออะไร ร้านนวดไทยร้านนี้ราคาเท่านี้ ฉันก็ต้องทำราคาให้ต่ำกว่านี้ อันนี้ค่ะเข้าใจผิดแต่อันนี้ไม่เป็นไรนะ มันมันเดี๋ยวมันจะเยอะไป ขวัญค่อยๆทยอยทำคลิปให้เรื่อยๆ เพื่อให้เพื่อนๆมี mindset แล้วก็เพื่อนๆสามารถเข้าใจธุรกิจได้เพื่อเปลี่ยนราคาได้ P ตัวที่สี่ก็คือเรื่องราคา เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคะคำนวณราคาให้ดีๆ แล้วถึงจะมาตั้งราคา แล้วเพื่อนๆจะรู้ว่า อ๋อ เข้าใจและลืมคิดตรงนี้ก็เลยพอตั้งราคาไปสิ้นปีไป สองสาม ปีรู้สึกว่ามันขาดทุนสะสม เป็นเพราะ P ตัวที่สี่ค่ะเพื่อนๆ เราต้องตั้งราคาให้รอบคอบ ต่อไปค่ะ P ตัวสุดท้ายคือ promotion promotion ก็คือภาษาไทย promotion <laughs> promotion นี้นะคะ promotion ก็คืออะไร ก็คือการทำการทำการตลาดล่ะ การทำการตลาด โปรโมชั่น ทำราคาลดราคาเพื่อให้ลูกค้าเขาได้เห็นว่าเออร้านของเรามีอะไรเกิดขึ้น ขวัญจึงได้แนะนำไงคะว่าให้เราทำราคาให้ค่อนข้างสูงเพื่ออะไร เราจะโปรโมชั่นง่าย เราจะทำเวลาเราทำโปรโมชั่นในแต่ละช่วงเทศกาลมันจะง่าย เพื่อนๆคะการทำโปรโมชั่นข้อดีของการทำโปรโมชั่นคือ คุณจะมีอะไรตื่นเต้นให้ลูกค้าจดจำให้ลูกค้า เอ่อให้ลูกค้ามีส่วนร่วมตื่นเต้นไปด้วย เพื่อนๆ เพื่อนๆลองคิดดู เอาเป็นสมมุติว่าร้านอาหารนะ ร้านอาหารสองร้าน ร้านหนึ่งเนี่ยเขาทำโปรโมชั่นอยู่เรื่อยๆ เราทำไมคะ เราจะเริ่มแบบ เฮ้ย ช่วงนี้มีโปรโมชั่นอะไรวะ ช่วงนี้โปรมีโปรโมชั่นอะไรวะ ช่วงที่เราเป็นอย่างนั้นนะคะเพื่อนๆ เรามีปฏิสัมพันธ์เรา attention เราเราเรา เราเราให้ความสำคัญกับร้านนั้น แต่อีกร้านหนึ่งที่แบบเออ ยังไงยังไงร้านนี้ก็ขายจานละห้าสิบเมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็จานละห้าสิบร้านเนี้ยบางทีเราจะถูกลืมไปเลยกับในการตลาดที่มันมีคู่แข่งกันเยอะๆร้านนี้บางทีจะถูกลืมไปเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วเรื่องของโปรโมชั่นก็คือเรื่องที่สองของโปรโมชั่นก็คือว่าเราก็จะต้องหาช่องทางว่าเราจะใช้ช่องทางในการทำโปรโมชั่นตรงไหน ก็กลับมาที่ลูกค้ากลุ่มเป้าหมาย ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของเรามีพฤติกรรมยังไง ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายยกตัวอย่างเช่นลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของเราคนแก่ๆเราก็คง เล่นอินเล่นเอ่อโซเชียลมีเดียไม่ค่อยเป็นโปรโมชั่นเราก็คงไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ไปสนใจในเรื่องของการทำการตลาดตรงนั้นเยอะหน่อย แต่ถ้าลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของเราคนวัยทำงานอยู่กับเทคโนโลยีเป็นไงคะ เราก็รู้ช่องทางแล้วว่าเราจะโปรโมชั่นไปในช่องทางไหน เพราะฉะนั้นค่ะเพื่อนๆ นี่คือหลักการ สี่ พี ง่ายๆ เป็นภาพรวมของหลักการ สี่ พี ลองเอาไปประยุกต์ใช้ในธุรกิจนะคะเพื่อนๆ เราทุกคนที่มาทำงานทำธุรกิจ เราเป็นนักธุรกิจ ไม่ว่าจับธุรกิจอะไรก็ตาม ขั้นตอนในการฝึกฝนทำธุรกิจนี้แหละค่ะเพื่อนๆทำให้เราพัฒนา วันนี้ต่อให้เรายังไม่เป็นนักธุรกิจที่เซียน แต่เราพัฒนาไปเรื่อยๆ รับรองค่ะ ในอนาคตข้างหน้าเราจะดีกว่าวันนี้แน่นอน เป็นกำลังใจให้นักธุรกิจนวดไทยที่อยู่ในต่างประเทศทุกคนนะคะ มีอะไรเขียนมาหลังไมค์หาขวัญได้เลยค่ะ ถ้าขวัญตอบได้ขวัญจะตอบ ถ้าขวัญตอบไม่ได้ขวัญจะไปหาข้อมูลมาตอบให้ค่ะ พาขวัญค่ะ